ศัพท์สอนรวย สนับสนุนโดยบริษัท Sugavia จำกัด
เย่เย่เย่ขนมหวานของโปรดอืม
กินไม่ได้นะพี่ มันไม่ดีต่อสุขภาพ
เอาคีนแต่ของหวานนี่มันของโปรดพี่เลยนะพี่พี่ขอกินนะ
ก็ของหวานนี่แหละมันทำให้เป็นโรคอ้วนน้ำตาลเยอะมาก
เอาแต่พี่จอยครับของหวานนี่ของโปรดผมเลยนะครับพี่จอยผมอยากกินนะครับพี่นะให้พี่กิน
กินไม่ได้พี่
พี่โอ้ยกิน
ทานน้ำตาลมากๆอ่ะระวังอ้วนนะคะ แต่สำหรับคนไทยส่วนใหญ่ตอนนี้นะคะ น่าดีใจค่ะ ที่กำลังมีเทรนด์เรื่องของ Healthy หรือว่าการรักษาสุขภาพกันมากขึ้นค่ะ และช่วงนี้มีข่าวดีต่อคนรักสุขภาพแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าเมืองไทยเรานะคะ สามารถปลูกหญ้าหวาน หรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า stevia หรือ Sugavia ซึ่งเป็นพืชที่มีรสหวานตามธรรมชาติ สามารถนำมาสกัดเป็นสารให้ความหวานใช้แทนน้ำตาลได้ ปรากฏว่าไม่มีทั้งแคลอรี่ และจากการวิจัยทางด้านวิทยาศาสตร์ ไม่มีผลข้างเคียงที่เป็นอันตรายต่อร่างกายของเราค่ะและตอนนี้นะคะมีการสนับสนุนให้เกษตรกรของไทยเราหันมาปลูกหญ้าหวานพืชเศรษฐกิจสำคัญตัวใหม่ ที่เรียกว่าสตีเวียหรือ Sugavia กันมากขึ้น ถ้าปลูกได้มากก็รับรองค่ะ ว่าจะต้องได้รายได้เพิ่มขึ้น รวยรวยรวยรับประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนกันมากขึ้นค่ะ ขอขอบคุณบริษัท Sugavia จำกัดนะคะ ศัพท์สอนรวยและจอยอวัสดาสวัสดีค่ะ